อ๋อเถอะพี่น้อง พระเอกใหญ่ สวนลุม ใหญ่ครับ มาเที่ยวสวนลุมพี่น้อง ยามแรงๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วพี่น้อง บรรยากาศที่สวนลุม สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมนคนบ้านเหล่านาดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้บ่าวมนคนเหล่านาดไปอยู่ที่สวนลุมพินีพี่น้อง มาเที่ยวมาชม บรรยากาศที่สวนลุม ในยามแลงพี่น้องในยามแรงๆ อากาศก็เย็นดี มาเบิ่งพระเอกสวนลุมพี่น้อง พระเอกสวนลุม กำลังเห็นหน่อยเดียว กำลังเห็น ตัวเดียวพี่น้อง พวกนักท่องเที่ยวคนก็อยากเบิ่งคือกัน
มีมีมีขนมปังนะ กรอบอยู่
นี่น้อง พระเอกสวนลุม ไปแล้ว เป็นวายออกนอกแล้วไปพี่น้องไปเบิ่งทั้งคน นั่นคือมีอีก ไปนำกันเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกัน ที่สวนลุมพินี นี่ก็แม่นพี่น้อง พระเอกสวนลุมพินี เพิ่นนอนเพิ่นเมื่อย เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ยามแรงๆเนาะอากาศเย็นดีขนาด ตามหาพระเอกสวนลุมพินี <laughs> คนจะตก คนจะตกตามพระเอกวะ คนจะตกตามพระเอกพอนักท่องเที่ยวคนจะ
ไปแลนกลับไปหาเลยนะ
ตามพระเอก
เตรียมเพื่อมามีตกน้ำ
เออตามพระเอกสวนลุม ระวังตกน้ำเด้อ ตกน้ำพระเอกแล้วเจ้า ลอยกันแซวๆ แล้วสวนก็สะอาด นั่งใช้ก็ได้พี่น้องเลย สะอาดดี นั่งลมพัดเย็นเย็น เดี๋ยว มาเบิ่งพระเอกพี่น้อง เป็นลอยหากิน อ๋อเถอะพี่น้อง พระเอกใหญ่ สวนลม ใหญ่ครับ นี่พี่น้อง คักกะลีนอนสบายเลย ห้าโมงสิเข้าหกโมงแล้วยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดกับคนเนาะ บ่ฮ้ายว่าสัตว์นี่ โอ้พี่น้อง โอ้ นอนคุลูโคโลอยู่ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง อากาศเย็นเย็น อยู่ที่กรุงเทพ มหานครพี่น้อง สวนลุมพินี มาเดินมาเที่ยวย่างดิน ตามหาพระเอกสวนลุม ยามแลงว่าสิคนมาเดินมาลิ่นหลายพี่น้องมาออกกำลังกาย นักท่องเที่ยวก็ชอบ มักพี่น้องเพิ่นก็มาเดินแล่นออกกำลังกายพี่น้อง อ๋อเป็นสวนใหญ่ ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร สวนลุมพินี มาเดินออกกำลังกายแล้วก็ เบิ่งบรรยากาศที่สวนนำ น้ำก็ใสเด้อพี่น้องมีฮอดป่า นักท่องเที่ยวก็มาเดินชม มาเดินถ่ายรูป คนก็แล่นออกกำลังกายนำ มีนกพี่น้องนกก็หลาย ยามแลงนกก็หาอยู่หากิน กินข้าวล่ะกินข้าวกินอาหารก็สินอนแถวต้นไม้นี่แหละ เพราะว่าต้นไม้ก็ยัง แบบว่าเป็นบ่อนพึ่งพาอาศัยของนก อ้าวตีกันแล้วบ่หั่น ตีกับอีกา นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามแลงที่สวนลุม เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนแล้วก็มาแล่นออกกำลังกาย
ชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะ
มีเสียงเพลงนำ
เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน
บ่าวมิตรกับบ่าวปีเตอร์มาฟังเพลงแล้วพี่น้อง
ให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ สิ่งนั้นนี่คือที่สุด
เอาล่ะพี่น้องมาตั้งนี้ก็จะได้ ขอจบคลิปไปก่อน
ว่าความทุกข์คงตาม
หากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์
จะได้รับความจริง
กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง เราจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อไปพี่น้อง
คือชีวิต
พวกข้าเจ้ามานั่งฟังเพลง ที่สวนลุม
มีสุขสม
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ไหว ขึ้นได้ทุกวัน